สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาชมบรรยากาศยามเช้าในสวนกล้วยไม้นะคะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นใกล้ช่วงลอยกระทงแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีงานแต่งงานบวชเยอะแยะเลยค่ะ เนี่ยก็ทางบ้านก็มีงานนะคะ เปิดเพลงดังมากเลยค่ะ อาจจะได้ยินเสียงเพลงนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาตัด ดอกกล้วยไม้กันค่ะ ดอกกล้วยไม้ลอยกระทงเราก็จะแบ่งเป็น ไม้ออนไลน์นะคะ แล้วก็ ไม้ที่ สั้นๆนะคะ สั้นๆอย่างเงี้ย กำไม่ค่อยได้นะคะ เราก็จะบิดเป็นไม้ชั่งโลนะคะ บิดเป็นดอกเอาไปชั่งโลขายค่ะ ก็จะขายได้ช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงลอยกระทงเขาต้องใช้ดอกนะคะ กล้วยไม้เนี่ยนะคะ เราได้ตัดกันมา3วันวันนี้วันที่4แล้วนะคะ เราเริ่มตัดมาแม่ค้าเนี่ยเขาก็จะมาซื้อไปก่อน เขาอาจจะเอาไปแช่เย็นนะคะ เพราะว่าไกลอย่างวันแรกที่ตัดเนี่ยส่งไปหาดใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เรามาชมบรรยากาศยามเช้านะคะ เราต้องตัดทั้งวันเลยเมื่อวานก็ตัดทั้งวันนะคะ ต้องแต่เช้ายันเย็น แล้วก็ต้องใช้คนเยอะพอดีเนี่ย คนงานที่บ้านเนี่ยก็เป็นแรงงานต่างด้าวนะคะ เราก็ต้องมีการทำบัตร พอดี เอเย่นนะคะ ที่เขารับทำ บัตรให้เราเนี่ยโทรมาว่าจะให้เราไปทำบัตร ชมพู บัตรชมพูก็คือใบอนุญาตทำงานนะคะ ไปต่อใบอนุญาตทำงาน ตอนเนี้ยก็เลยบอกเขาว่า ขอไปก่อนนะคะ <laughs> เพราะช่วงนี้เราจะต้องใช้คนงานเยอะมาก นะคะ แล้วก็ ขอ ยื่นเวลาออกไปก่อน เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาได้คิววันนี้นะ ถ้า ยืดเวลาก็ได้ แต่ยังไม่รู้ว่าจะได้คิวเมื่อไหร่นะคะ ทีนี้ เราก็ยืดเวลาได้ละ ทีนี้คนงานเกิดป่วยนะคะ เป็นไข้หวัด ไม่ทราบว่าจะเป็นโควิดหรือเปล่า แต่ไม่น่าใช่นะคะ ก็ ไม่ได้ตัดอีก ตอนนี้เราก็เลย โอ้โห ทำงานกันทั้งวันเลยเนี่ย คนแก่คนเฒ่านะคะ ต้องออกมาช่วยกันปิดดอกนะคะ แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วง การเดือน12 ก็จะมีงานแต่งเยอะ อย่างเมื่อวานเนี่ย หลานนะคะ เขาก็จะแต่งวันที่ พรุ่งนี้นะคะ ก็ต้องมีการจัดขันหมากนะคะ กัดขันหมากเนี่ยก็จะมีกล้วยหักมุกนะคะ ที่จะต้องใช้แถวบ้านเราจะใช้งานแต่งเราจะใช้กล้วยหักมุกนะคะ ทีนี้เขาหาไม่ได้ พอดีบ้านเพื่อนเนี่ยมีกล้วยหักมุกเยอะ ก็รับอาสาว่าจะไปเอากล้วยหักมุกให้นะคะ พอดีเมื่อวานก็ตัดมาเยอะ กว่าจะไปเอาก็เย็นจนมืดเลยค่ะ วันนี้เราก็ตัดกันอีกนะคะ ตัดจนฝ่าจะหมดอะค่ะ ต้องตัดถึง อาจจะตัดถึงวันลอยกระทงเลย เพราะว่าวันลอยกระทงเนี่ยก็สามารถขายได้นะคะ เพราะกระทงลอยกระทงเนี่ยเขาจะลอยตอนเย็นใช่ไหมคะ ตอนบ่าย ตอนเช้าเนี่ยก็จะมีคนมาหาซื้อดอกกล้วยไม้นะคะ เป็นประจำอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้เราก็ต้องมาตัดอีกตัดเยอะด้วย นะคะ คนงานก็ป่วย ก็ต้องเกณฑ์คนในบ้านเนี่ยมาช่วยกันตัดนะคะ วันนี้เรามาชมบรรยากาศนี้นะคะ แล้วก็การขาย ไม้เด็ดดอกเนี่ย ไม้เด็ดดอกเนี่ยก็จะเป็น ไม้ที่ไม่มีก้านนะคะ เด็ดแต่ดอกอย่างเดียว ก็เด็ดดอกเนี่ย ก็จะเบานะคะ อย่างไม้เป็นกำเนี่ยก็จะมีก้านด้วย แล้วก็ก้านก็จะหนัก ไม้เด็ดดอก1โลนะคะ ก็จะได้ไม้กำก็จะประมาณกำครึ่งนะคะ ก็ประมาณโลครึ่งนะ ดอกโลนึงเนี่ย เพราะว่า กำเนี่ยก็จะมีก้านมีอะไรนะคะ ทีนี้เด็ดดอกเราก็จะเลือกแบบ กล้วยไม้ที่เรากำไม่ได้แล้วเอาไปเด็ดดอกนะคะ แล้วก็จะขายได้ ก็ขายได้ในช่วงนี้นะคะ ช่วงลอยกระทงเท่านั้นนะคะ ช่วงอื่นก็พอขายได้ แต่ว่าขายได้ไม่เหมือนช่วงลอยกระทงนะคะ ตอนนี้กล้วยไม้เนี่ยเราต้องเร่งระบายออกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ออเดอร์ไม้นอกเนี่ย ก็จะถูกนะคะ แล้วก็ไม้ในสวนเนี่ยชาวสวนก็จะทุกสวนน่ะ บานสะพรั่งเต็มทุกสวนเลย <laughs> ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็ต้องรีบ ตัดให้หมด ถ้าเราตัดไม่หมดเนี่ย ไม้เราก็ต้องเหลือ เหลือเราก็จะเป็นไม้แก่แล้วก็โทรมซีดขายไม่ได้ เราก็ต้องตัดทิ้ง ถ้าเราไม่ตัดทิ้งเนี่ย กล้วยไม้เราก็จะไม่แตกใหม่นะคะ ก็เหมือน การ ตัดแต่งกิ่งนะคะ กล้วยไม้ ก็จะต้องมีอาหารไว้เลี้ยงนะคะ ถ้ามีดอกเยอะๆ ต้นเขาก็จะโทรมแล้วก็ไม่ออกดอกใหม่ ทีนี้ เราต้องตัดให้หมดนะคะ ถ้าตัดไม่หมดเนี่ย กล้วยไม้เราก็จะเหลือแล้วเราก็จะขายไม่ได้นะคะ ตรงนี้เราก็ตัดหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังมีเหลืออีกนิดหน่อยอะค่ะ ยังมีแม่ค้ากำเตยของเรา เขาก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้เขาจะมาเอากล้วยไม้ แล้วก็จะมาเอาดาวเรืองของเราด้วยนะคะ ก็พอตัดเสร็จแล้วเราก็มีการใส่ปุ๋ยบำรุงเลยนะคะ เพื่อให้ต้นเขาเนี่ยแข็งแรงสามารถออกดอกให้เราต่อไปมีดอกให้เราไปนะคะ อันนี้เดี๋ยว ตรงไม้ตรงนี้เป็นกล้วยไม้แก่แล้วประมาณตรุษจีนแล้วเนี่ย ก็จะรื้อแล้วก็ปลูกใหม่แล้วล่ะค่ะ ก็ต้นเขาก็แก่ออกดอกได้น้อย แล้วก็ดอกช่อไม่ยาวแล้วนะคะ ก็วันนี้ได้มีการใส่ปุ๋ยบำรุงไปแล้ว เมื่อวาน ทีนี้ วันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมีการรดน้ำทับลงมา เวลาเราใส่ปุ๋ยเสร็จ เราก็ต้องรดน้ำเขาให้เรียบร้อยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ